เออหรือมันต้องเมมออก นี่ไง สี่ สวย ประทับใจละ ตัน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 
นี่ใช่ไหม
ตัน
ฝากเก็บไว้ที่นี่ดีกว่า
ไปกันเถอะ
ฝากเงินไว้จ่ายให้เด็กจ่ายของให้ก่อน
เอาไปเพื่ออีกหนึ่งใบ ดีกว่า
เด็ด
เพื่อผิดพลาดทางเทคนิค แล้วรองเท้าอ่ะ
รองเท้า ต้องไปดูข้างล่าง สีนั่นมาล่ะสีขาวเพชรไง หรือใส่ผ้าใบเอา ใส่ผ้าใบไหม ขอเช็คข้างหน้าแป๊บเดียวค่ะ ใส่ผ้าใบก็สวย ฝากพูดกับไม้ข้ามซักให้หน่อยว่า
เอานี้ติดไปไหม เผื่อเราไม่ได้ใส่สีชมพู เพื่อเหตุฉุกเฉิน
ก็ได้ค่ะ อีกหนึ่งใบ
เราก็หิ้วไปแล้ว หนึ่งถุงถ้วน
แล้วเนี่ยพี่ใส่ไอ้นี่ไป ในถุงเขียวนะใส่ถุงเขียวไปค่ะ
หรือจะได้ถ้าเราสบายถ้าเราใส่ชุดเขียว ก็เขียวเกิน
ก็เขียว
แต่ใบนี้ก็คือใส่อะไรไม่ได้เลย
ไหน
ถือไปเป็นภาระเปล่าๆไม่เอาดีกว่า
ใช่ไหม หรือกระเป๋าหมา ดินราว สารที่เป็นหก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 อ่ะ ใหญ่เลยนะคุณบุ๋ม ไปลูกไป คนสวยไปเร็ว วันนี้หนูต้องไปวันที่พรุ่งนี้หนูต้องออกงานนะคะ
น้องเป็ดมีชุดไหมคะลูก
ไปแล้ว
พรุ่งนี้ต้องเจอผู้คนนะลูก
ไปลูกไปลูกไป
ฉีดน้ำหอมให้ฉุนเลย
เพราะว่าทำไมหอม
ไม่ยังไม่ได้ฉีด
ตัวเป็ดนะหอม
โอ้โหมันจะหอม
อุ้ยถอดนี่ออกก่อน
จุ่มมันอาจจะไม่ได้หอมสิ่งที่หอมมันอาจจะอะไรรู้ไหมน้ำหอมที่บุ๋มฉีด
ขา เอาเหรอ
Ear
หอมตัวเป็ดเลย
Ear
ถอดนี่ก่อนมา คืนคุณพีทก่อนนะคะ
เดินแบบลอยๆน้ำจะไม่หกเนาะ
ครบเลยเนาะของคุณบุ๋ม ตังวงตังหู
ล็อกโอเพ่น โอ้ย กล้ามเนื้อคอน่าจะมีปัญหา วิบอกพีทเอายามาให้หน่อยได้ไหมนะ พี่โจไม่อยาก
เอ้าเป็ดเข้าไปห้องนู้นเลยเหรอ
ไม่ทันละ ไม่ลงไปแล้วจะบอกว่าเอาไอ้นี่มาอีกอันหนึ่งก็ดี ยาแก้ปวดคอไอ้ยาแก้ปวด
ที่ไหนคะ
ในห้องไอซิลิเบกอ่ะ
ในห้องนะ
อ๋อพี่พีทน่าจะมี
แน่ล็อกแล้ว
ไม่เป็นไร
นี่กางเกงอ๋ออันนี้เป็นเกง ขาสั้นเหมือนกันแต่อันนี้ นี่ก็ดูใส่สบายเนี่ยคุณบุ๋ม แต่เรามีสองตัวแล้วไม่เป็นไร
นี้ไปไว้บ้านพีทไหม เอานี้ไปไว้บ้านเขาเลยดีกว่า
ทุกที่เหรอคะ
หนึ่งใบ ไม่ลิน
เหรอ
คาลิน
เอ้าเหรอ น่ารักเหรอ
จริง เนาะ พอถ้าบังเอิญไม่มีอะไรใส่ใช้ก็เอาอันนี้ไปจบ พอ ไม่คิดแล้ว แตะใหม่ สีอะไรคุณแม่โอ้ยสีขาวเหรอคะยังไม่ใส่ค่ะ
ไอ้เนี่ยนะ
เก็บให้เน่า
ดินราวที่พี่บอกคุณบุ๋มนะ เป็นรูปหมาหัวหมา น่ารักดี นึกออกไหม
เอ้ย อ๋อเอ้ยเหมือนกันปะ
เหมือนกัน ที่ผมใส่ในอยู่นานที่ใส่ให้แล้ว ไป เพื่อนขบวน
3 โมง เคลื่อนตอนนี้ หรือเราจะเคลื่อนสักตอน6 โมงเย็น
ได้หมด
เอาไงดีเดี๋ยวดูเดี๋ยวขอเปิดดูก่อน พี่เก่ง
ก็ค่ะ
พี่เก่งลองจับ นาฬิกาให้หน่อยสิ
ได้ค่ะ
นี่
ว่าเราควรเคลื่อนขบวนตอนวันนี้หรือตอนไหนดี
เตรียม
วันนี้กินยาแล้วพรุ่งนี้ก็กินอีกแค่เซตหนึ่ง
ต้องให้เตือนอะไรไหมครับ
ถือว่าของขึ้นรถก่อนเนาะ
พี่จุ๋มเดี๋ยวพี่ขอแทรกก่อน
ว่า
บนรถน่าจะมีแค่ตัวหมุนกับลูกไข่เนาะ
เออแค่นั้นเอง
ออกไปเอาแล้ว
ตัวเหมือนกับลูกไข่ อ๋อแล้ว
หรือเราจะออกเย็นกว่านี้
เลือกรองเท้า เลือกรองเท้า โอ้ยสีชมพูเหอะน่ารัก
ก็เสื้อขาว
เนาะ
เอ้ยรองเท้าสีขาว
สีชมพูน่ารักไม่เก่งเนาะ
ใช่
สีชมพูน่ารักนะ
เย็นระวังฝนตก
ถ้าใส่สีชมพูเอานี่ไหมเอากุชชี่ สีชมพูไหมคุณบุ๋ม
ตอนนี้ชั่วโมงครึ่งค่ะ
คุดคุดคุด
ชั่วโมงครึ่ง ไลฟ์อยู่ปะจะส่งงาน
เอานี้ รถเราว่างปะ
เออ รถอะไรลูก
รถเรายังว่างอยู่ปะพี่จุ๋ม
ว่าง อ๋อ
กูหลังบ้านจริงอะ
อันนี้บิน
เออ โอเค ก็ขอตามนั้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ตัดเกินอยู่30,000กว่าครอบครัวเรากลับมา
กลับมาเกินอีกแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยเงินมันหายไปเร็วจังอะ
ต้องมีซื้อ ของเล่นมีอะไรอะลูกลองดูในรายการ
กุชชี่สีชมพูคุณบุ๋มอยู่ไหนวะ
ของน้องพี่พีทหมดเลยเนี่ย
เกินอยู่ด้วยมันเกินตารางซ้อมมา
อุ้ย เอาพีทตัวยาวขึ้นรถเราเลย
คุณบุ๋ม
แป๊บหนึ่งนะพี่อุ่น
กุชชี่สีชมพูอยู่ไหนอะอยู่บ้านคุณพีทป่ะหรืออยู่ไหน
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่อุ่น
หนูมีกุชชี่สีชมพูเหรอ
ครับพี่อุ่น
ส้นสูงไง มีส้นที่ผมชอบใส่ส้นตึกประมาณเนี้ย
ใช่ใช่ครับตัวหมุนวงล้อกับลูกไข่
นึกออกไหม
นี่ไง
สองอย่างครับ
ไม่ใช่สีชมพู
แล้วดูในรถให้
ที่เป็นหนังยางเหนียวๆ
ดูในรถให้หน่อย
อ๋อเออ
เออ
ว่ารถพี่อุ่นมีอะไรบ้าง
อยู่ไหนอะ
อยู่บ้านไหนวะ นี่ไม่เห็นแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคงั้นเอาตามนี้ก็ได้ครับเข้าข้างในไม่ได้ใช่ไหมครับเอาถึงตรงป้อมยามก็ได้ครับ
ก็น่ารักนะคุณบุ๋ม
อย่าลืมลูกไข่นะครับโอเคครับได้ครับ
เอาไหม
ครับสวัสดีครับ
กำลังดี
ต้องดูแลปะ แล้วก็เอาสีขาวเผื่ออีกอันนึงได้ไหม
สีขาวจะได้แบบ กุชชี่สีชมพูนะจำได้ไหม
ทำได้
ที่เก็บเมื่อวานนี้ไม่เห็น
อันนี้ให้พี่เอาไปเนาะ พรุ่งนี้อ๋อเออไม่ใช่
ถ้าจะออกต้องออกตอนนี้
ฮัลโหลลูกอยู่ไหนลูก อ๋อโอเคจ้ะ แล้วปิดได้ไหมไม่ปิดปิดไม่ได้เดี๋ยวพี่เข้าไปช่วยปิดตรงรั้ว โอเคเลย
พุทธมณฑลยิ่งเย็นยิ่งรถติด ออกก็ออกคุณแม่ หน่อยอ่ะ
เรียกพี่วินนะคะ
เรียกเลยค่ะ
เด็กกำลังมาแป๊บนึง ฮัลโหลค่ะพี่วิทย์เก่งพร้อมแล้วค่ะมาได้เลยค่ะโอเคค่ะ
นี่ อย่างนี้เหรอ
อืม
หรือจะเอาอันนี้
คือจะไอ้อันอีกอันหนึ่ง
หรือมีสูงขึ้นมาอีกนิดนึง
นี่
อีกตัวที่เป็นโบโบอะ
โบไหน
ที่มีขาวดำ
อ๋ออยู่ข้างนอก สูงนี่เหรอ
ก็สวย
เอาไหม
ก็สวยนะ
อืม
ไม่เก่งเนาะ
พี่เป็ดฉี่ใส่ พี่เป็ดฉี่ใส่
อยู่ข้างนอก
อะไรอ่ะ
ที่รองเท้าพี่เป็ดฉี่
อีกคู่
โอ้ ใส่
น่ารักอ่ะ
เออ
ใช่ไหมตัวเบลเนาะพี่จุ๋มเนาะ
ใช่
เราหายฉี่ยัง ฉี่หายยัง
ฉี่อะไร
จะหายแล้ว
ฉี่อะไรคะ
แต่ว่าเคล็ดฝุ่นหน่อยนึง
ฉี่อะไรหรอ
แล้วก็อย่าลืมนะที่ฉันซักไว้ให้นะ
เห็นแล้ว
กระเป๋าเรียบร้อยแล้วหอมแล้ว ฉันดมแล้วดมอีกว่า
ฉี่อะไร ขนาดกระซิบแล้วนะ เอาพูดนะ
ไม่เป็นไรลูกรักของ
อันนี้เดี๋ยวพี่เก่งเอาไปยาดมแล้วก็มี
อันไหนที่เก่งเอาไป
ยาดม
อ๋อ แล้วมีอะไรอีกปะ
ของเล่นเอามาแล้วพี่นนท์ให้หมายเลือกอยู่ถุงข้างหน้า เดี๋ยวเราขึ้นรถเลยแล้วก็เดี๋ยวพี่รอไอ้นี่แป๊บหนึ่ง
ฝุ่นไปไว้ข้างนอก
กงล้ออยู่ที่รถบ้าน
วงล้อไปรถใคร
รถพี่ พี่แต่วันนี้เอา CRV มาได้อยู่ แล้วก็พวกนี้ ออกกล่อง
โอ้ยเอาพัดลมไปให้ลูกสาวหนูด้วยนะคะพี่เก่งแล้วก็พก
พี่เตรียมไว้ 4 อันพอไหมคะ
ไม่แน่ใจเพราะว่าน้องเป็ดต้องไปอ่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
แพมเพิร์สมีที่นู่นเนาะ
ชาร์จรอค่ะ
แล้วเพชรมีที่นู่น
ชาร์จรอ4 อัน ออกกองอุปกรณ์ เครื่องเขียน
พี่จุ๋ม
จ้ะ เออน่ารัก นี่รองเท้าคู่นี้
พี่เก่งมาแบบขัดใจพี่เก่งไหมสีน้ำตาลมาอีกละ
ไหน ก็ได้แต่วันนั้นอันนี้มันยังน่ารักไง
แต่ คุณบุ๋มต้องคู่ถ้าสีชมพูจะไม่เข้านะ เอ้ยถ้าสีเขียวเนี่ยรองเท้าคู่นี้ ถ้าใส่สีเขียวจะไม่เข้านะ
ก็นี่ไงพกนี้ไปด้วยอีกอันไงที่พี่จุ๋มเลือกมา
เออต้องเอาหัวแหลม
อืม
หรือไม่ก็เนี่ยอีเนี่ย อีสีเขียวนะเพราะว่ามันยาวมันต้องหัวแหลมถ้ามันส้น
อืม
อันนี้ใช่ป่ะ
หัวทู่แล้วมันจะไม่สวยเอออีทั้งหลังสุดนะเก่ง
อืม ใช่
มันไม่สวย
เดี๋ยวหาชุดไปรายการอีกเนี่ยประเด็น
ขอเก่งอุ้ยขอถุงได้ไหมเธอ
ฉันจะขอเธอ
ใส่บอกป่ะเธอเอาไปดิไม่เธอเอาหน้าสีดำเธอเอานี่ไป
งั้นแบ่งกัน เออจะเอาคันเอาไป
นี่ไงสองใบเนี่ยเธอเอาไปเลย
อืม
ฉันใส่รองเท้าไป
อันนี้เอาขึ้นรถหมดเนาะ
ไหนคะใช่
แล้วก็รายการ
รายการเรา ค่อยมาหามัน
ค่อยกลับมา
กับเสื้อผ้าเพราะว่าเขายังไม่บอกธีมเลยฮะสวยแล้วมีสวยที่เรานี่ไงสีน้ำตาลสีสวยนะ
เอาต้องเอาจึ้งๆนะ
ที่เราของซื้อของซาร่าแล้วก็อีกเกาะก็สวยเป็นของประมาณสวย ชุดสวยเยอะอยู่
เดี๋ยวหนูเปิด lookbook เลยค่ะ
สวยเยอะเลย
lookbook ที่จุ๋มทำไว้อะ เรามี lookbook จุ๋ม
มี หาได้เลยค่ะ คู่นี้ไม่เอานี่เขาโตไป
ของพี่ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมนอกเหนือ
เด็กน้อยมาแล้วเก่ง
อืม สวัสดีเส้นจาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีใคร
สวัสดีคุณบุ๋มกับพี่เก่งไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้ำเงี้ยว
พี่น้ำเงี้ยว
เอาไอ้นี่ไปด้วยดีกว่าพี่จุ๋มสมุดธนาคาร
คุณบุ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเอ
โอ๊ย
มาวันนั้นที่พุทธทำพี่อะพี่ระบมไปทั้งตัวเลย
อุ้ยพี่จุ๋มวันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ ไหน กิฟปะ
ไม่รู้
เฮ้ยทำไมข้างนี้ไม่อยู่นี้เป็นไรนี้
อยู่ก้นถุงนะไม่มีอะไรแล้ว
อันนี้
วันนี้พี่แคนดี้เห่าด้วยอ่ะ
แคนดี้เห่าทุกวัน
อ๋อผ้าผูก
จริง
ค่ะ
ผม
ว่า
เขาเห่าทุกวันเห็นกินข้าว
คุณบุ๋ม
ผ้าผูกกระเป๋า
ผูกกระเป๋า
อืม
ผ้าผูกกระเป๋านี่เก่ง
เออเธอเก็บด้วยอันนี้ฉันยืมถุง
ในนี่ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวพี่ชาร์จแบตอันนี้
นะ
เอ้าทำไมอันนี้มันไม่อยู่อ่ะ
ไม่เด็กคนช่วยเธอ
4 อันเนาะ เอ้า ไปค่ะ แปลว่าทางเข้าเหรอ อ่ะอันนี้ปิดอันนี้ลอง
ไหน
สีขาวด้วย หนูดูบนโต๊ะนี่พัดลมอีกไหมลูก
หรอ
เพื่อทำไมอันนี้ไม่เข้า
เอายาแก้เครียดให้เป็ดก่อนอยู่ไหนวะ
อันนี้พี่ไปชาร์จเพิ่มได้
หายไปแล้วมั้งเนี่ย
ไม่มีเนาะหมดแล้ว
ตอนแรกพี่ไว้ในข้างกระเป๋า
นี่ต้องใช้พัดลมกระดาษทิชชู่
เก่ง โอ้ยเก่งค่ะ
ขาเอออันนี้แหละ ของคุณบุ๋ม แบตหมด อันนี้พี่ไม่ชาร์จบ้านแน่
เคนนี่เข้าหน้าประตูเลย
ไม้แก้มเป็ดอะไรนะ ทำไม
เข้าหน้าประตูทุกวัน
พอใช่พอมาครูเขาเห่าเลยอ่ะพี่อ่ะตอนแรกนึกว่าเสียง
เคนนี่เห่าหมด เคนนี่ อยู่กันไหน
นั่งรถทำกิจกรรมอะไรดีอะเติมเกมแล้วกัน
พี่ไม่ชอบเล่นเกมนะ แต่ทิ้งหมด อันนี้ต้องเอาไปป่ะลูก
พี่กระเป๋ามันไม่รู้พี่ไปทิ้งไปไหนอะ
อันนี้ต้องเอาไปป่ะ
ยาเป็ด พูดค่ะฉันเปิดทั้งม้าเบิดอยู่เด้ออยู่ห้องนั้นนี่ห้อง
เออ
เก็บของ
อันล่างมันไม่ติดอ่ะ ข้างล่างมันไม่ติด เดี๋ยวลองอันนี้ที่จะชาร์จเพิ่ม
พูดเอาขึ้นรถนะไปให้พี่อุ่นไปให้พี่วิทย์เขาขึ้นรถไป
มา
เอาจะได้ขึ้นรถไง
หอยไว้นี่แหละนะ
เป็ดไม่ได้นอนกับไม้นะ
เอาเป็ดไปด้วยเหรอคะ
พี่กลัวไม้ทำร้ายเป็ดพี่ก็เลยแบบ
แล้วเจ๋งบอกอ้าวเสร็จไหมแน่นอน
ไม้เขาต้องนอนกับหยุ่มอะ
อยู่มีตู้กระจกใส่ถังไว้แล้ว เจ๊จ้า เอาเข้าไปฉี่กันแล้วผม
ได้
เนาะ
ใส่แพมเพิร์สไหมถ้ากระเป๋าเลอะนี่จบเลยนะพี่นาฏเลยนะ
แคนดี้ไปไป ตามเก่งมาก มืออื่นบัดแคนพี่วิทย์มากพี่เล่าซอยโอ้พี่วิทย์เล่ามาเลย
เอายังแม่เนี่ยเอาเบิร์ดดีกว่า
บัดเรื่องว่าสิซอยอันนั้นประกอบแล้วสิเลิกงานก่อนแม่นเอาไปตัวนี้นะ
ที่จอดเอาไป
ตัวนี้เอาไว้ข้างหน้าคนนั่งก็ได้เออหน้าคุณบุ๋มละนางตัวนี้ของครูเนี่ย
เอง ตัวไหนตัวนั้น
อันไหนเบิดแหละตัวนั้นพี่เก่งค่ะคนซอยพี่เก่งคนนั้น
ไป
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
อุ้ยไม่กล้ากินน้ำเลยอะกลัวปวดฉี่
จริง
หน่อยอะ
กลัวปวดขี้
แล้วอยากกินขนมอะ
ใช่ไหม
เราแวะซื้อก่อนไหม
ได้
เนาะเอาทิชชู่เปียกขึ้นรถด้วย เดินทางไกล ใจต้องนิ่ง
ไหนจำไม่ถูก ไหน ป้า
โอ๊ย
จำไปนู่นนะ เดี๋ยวจะปลาเดี๋ยววันนี้มันตอนบ่ายด้วยค่ะ
อันนี้เอาขึ้นรถ อันนี้ด้วย
แล้วถุงนั้นด้วยป่ะลูก อันนี้ขึ้นรถ
ไม่ค่ะ อันนี้ถุงพี่พีทเอามา
อัน นี้กองพี่
บอลของน้องพีทนะ แต่เขาไม่ยอมเข้าเว้ย
อันนี้ซัก พี่เก่ง
ฮะ
ค่ะ อันนี้ซัก
ไม่ใช่หรอก
มีซักมือเนาะ
อันนี้ชุดยังไม่ได้ถ่าย อ่ะ เฮ้ย เล็บติดไม่อยู่อ่ะ รุ่นนี้เป็นไรอ่ะ
ขับรถกอล์ฟออกข้างนอกได้ปะ เคยขับอยู่ปะ
เป็นหยัง
เสียฝากไปสัก
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
ตอนนี้บ่
มืออื่น เออเหมือนคำมันจังอันนี้
บ่ได้ ทำเอง
ไปซักเองกันแล้วก็ รถจังหวะลายฮะ
หาคุณบุ๋มเหรอ
เออ
พอจุ๊บกันเป็นยัง
บอ
ตัดต้นไม้ข้างขางออกแล้วเด้มันอัน
เดี๋ ยวขึ้นไปนี่
ไว้ตรงนี้ถุงซัก
เอาเป็ดไป
ไม่ซักเหรอ นี่เลยซักเอง
เป็ด
เฮ้ย เอาชุดมากางก่อนไหมพี่จุ๋มจะได้ถ่ายไว้เลย แล้วก็ค่อยไปซักถุงเมื่อกี้นั่นน่ะพี่เก่ง
ชุดไหน
ในถุงเนี้ยลูก
หรือถ้าไม่ได้ก็พี่เก่งก็ถ่ายแล้วก็ส่งไปแทนให้พี่จุ๋ม
กลางเลยถ่ายได้เลย แล้วมีชุดไหนชุดหนึ่งมาจาก
ไม่ อันนี้ไม่ต้อง แค่กองถุงนู้น
อ๋อ
อันนี้มันต้องซักมือใช่ไหม
กลางเลยถ่ายให้
อันนี้ซัก